เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การเลือกตัวอย่างสุ่มแบบง่าย Sample Random Sampling ค่ะ จากโจทย์นะคะกำหนดให้จำนวนประชากรนิสิตหอพักในที่พักในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ ประกอบด้วยหอพักจำนวน สิบ หอพัก แต่ละหอประกอบด้วยพื้นที่ในการสร้างหอตารางเมตร และนิสิตที่พักหอในมีจำนวนประชากรนิสิตที่พักแต่ละหอพักดังนี้ค่ะ ดังตารางด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะจะทำวิธีการเลือกตัวอย่างสุ่มแบบง่ายไม่คืนที่นะคะ จากหอทั้งหมด n ใหญ่เท่ากับ สิบ หอพัก เลือกตัวอย่างหอที่จะนำมาศึกษานะคะจำนวน n เล็กเท่ากับ สี่ หอพัก โดยทำการเลือกตัวอย่างแบบ เอส อาร์ เอส without replacement นะคะ หรือการเลือกตัวอย่างแบบไม่คืนที่ โดยทำการเลือกหอพักที่ หนึ่ง หอพักที่ สี่ หอพักที่ หก และหอพักที่ เก้า ค่ะ จากนั้นนะคะจะหาค่าประมาณพื้นที่เฉลี่ยต่อหอพักนะคะ ขั้นแรกเราจะหา sum y ยกกำลังสองก่อนนะคะ โดยตัวนี้นะคะเราจะยกกำลังสองทีละตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหาผลรวมนะคะ แทนค่าในสูตรนะคะจะได้เท่ากับ สองร้อยสิบ ค่ะ ต่อไปเราจะหา sum y ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ตัวนี้เราจะ sum กันก่อนนะคะ ค่อยนำมายกกำลังสองนะคะ ค่าที่ได้คือ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ หาค่าเฉลี่ยต่อหอพัก y bar เท่ากับ sum y ส่วน n นะคะ แทนค่าลงในสูตร จากค่าที่ได้นะคะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยต่อหอพักเท่ากับ เจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะจะหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ ขั้นแรกนะคะเราจะหา sy กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ส่วน n เล็กลบหนึ่งคูณด้วย sum y ยกกำลังสองลบด้วย sum y ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n นะคะ จากนั้นแทนค่าลงในสูตรเราก็จะได้ค่าออกมาเป็น สี่จุดหกเจ็ด ค่ะ ต่อไปจะเป็นสูตรหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ จากสูตร v hat y bar นะคะ จะเท่ากับ n ใหญ่ลบ n เล็กส่วน n ใหญ่คูณด้วย sy ยกกำลังสองส่วน n เล็ก แทนค่าลงในสูตรนะคะ ค่าที่ได้นะคะ เราจะได้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า ตารางเมตร ยกกำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะหาค่าประมาณจำนวนประชากรนิสิตทั้งหมดนะคะ หรือว่าหายอดรวมนะคะ โดย y ตัวนี้นะคะเราจะนำเป็นจำนวนนิสิตนะคะมาหา ขั้นแรกเราจะหา y bar เท่ากับ sum y ส่วน n นะคะ แทนค่าลงในสูตรนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบหก ค่ะสำหรับสูตรการหาค่าประมาณจำนวนประชากรนิสิตนะคะ สูตร tau hat y เท่ากับ n ใหญ่ y bar แทนค่าลงในสูตรนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบ ค่ะ และต่อไปนะคะจะหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ ขั้นแรกเราจะหา sum y ยกกำลังสอง โดยตัวนี้เราจะยกกำลังสองทีละตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยมานำมารวมกันนะคะ แทนค่าในสูตรเราก็จะได้ออกมาเป็น สองพันแปดร้อยแปด ค่ะ ต่อไปจะหา sum y ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะ sum กันก่อนนะคะ ค่อยนำมายกกำลังสอง ค่าที่ได้เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบหก ค่ะ ค่ะตัวต่อไปนะคะเราจะหา sy ยกกำลังสองนะคะ จากสูตร หนึ่ง ส่วน n เล็กลบหนึ่งคูณด้วย sum y ยกกำลังสองลบด้วย sum y ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n นะคะ จากนั้นแทนค่าลงในสูตรนะคะ ค่าที่ได้ออกมาเราก็จะได้ สามสิบสี่จุดหกเจ็ด ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะมาหา v hat y bar นะคะ จากสูตร n ใหญ่ลบ n เล็กส่วน n ใหญ่คูณด้วย sy ยกกำลังสองส่วน n ค่ะ จากนั้นแทนค่าลงในสูตรนะคะ ค่าที่ได้ก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดสองศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นสูตรหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ จากสูตร v hat คูณ tau hat y นะคะ เท่ากับ n ใหญ่ยกกำลังสอง v hat y bar นะคะ จากนั้นแทนค่าลงในสูตรนะคะ ค่าที่ได้ออกมาก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบจุดศูนย์ห้า วงเล็บคนยกกำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะ หาค่าประมาณสัดส่วนของหอพักที่มีพื้นที่มากกว่า เจ็ด ตารางเมตรนะคะ จากสูตร p เท่ากับ a ส่วน n นะคะ ประมาณด้วย y bar เราก็จะมาดูตรงที่เป็นพื้นที่ของหอพักแต่ละหอนะคะ ว่าหอไหนที่มีพื้นที่มากกว่า เจ็ด ค่ะ จากการสำรวจนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามี สี่ หอนะคะ ที่มีพื้นที่มากกว่า เจ็ด ดังนั้นเราก็จะนำมาแทนค่าลงในสูตรนะคะ จะได้ สี่ ส่วน สี่ นะคะ เท่ากับ หนึ่ง พื้นที่ที่มากกว่า เจ็ด นะคะ n เล็กเราก็จะได้เท่ากับ สี่ ส่วน y bar นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ จากสูตรนะคะ v hat p นะคะ เท่ากับ n ใหญ่ลบ n เล็กส่วน n ใหญ่คูณด้วย p คูณด้วย หนึ่ง ลบ p ส่วน n ลบหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็แทนค่าลงในสูตรนะคะ ค่าที่ได้ออกมานะคะ ความแปรปรวนเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ
ต่อไปนะคะคำนวณข้อมูลด้วยโปรแกรม Excel ค่ะ จากข้อมูลที่มีนะคะทำการเลือกหอพักมา สี่ หอพักค่ะ ได้แก่หอพักที่ หนึ่ง หอพักที่ สี่ หอพักที่ หก และหอพักที่ เก้า ค่ะ โดย n ใหญ่เท่ากับ สิบ n เล็กเท่ากับ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาค่าประมาณพื้นที่เฉลี่ยต่อหอพักค่ะ โดย sum y ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยสิบ sum y ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ y bar หรือก็คือพื้นที่เฉลี่ยต่อหอพักนะคะ จากการคำนวณโปรแกรมแล้ว จะได้เท่ากับ เจ็ด ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการหาค่าความแปรปรวนของตัวประมาณค่ะ โดย sy กำลังสองจะเท่ากับ สี่จุดหกเจ็ด ค่ะ และ v hat y bar นะคะ จากการคำนวณโปรแกรมแล้วจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการหายอดรวมจำนวนนิสิตทั้งหมดนะคะ โดยที่ n ใหญ่เท่ากับ สิบ n เล็กเท่ากับ สี่ y bar เท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ tau hat y นะคะ จากการคำนวณแล้วได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นการหาความแปรปรวนของตัวประมาณค่ะ โดยที่ sum y กำลังสองจะได้เท่ากับ สองพันแปดร้อยแปด ค่ะ sum y ทั้งหมดยกกำลังสองจะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบหก ค่ะ sy กำลังสองจะได้เท่ากับ สามสิบสี่จุดหกเจ็ด ค่ะ จากการคำนวณ v hat y bar นะคะ จะได้เท่ากับ ห้าจุดสอง และ v hat tau hat y นะคะ จะได้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการหาค่าประมาณสัดส่วนของหอพักที่มีพื้นที่มากกว่า เจ็ด ตารางเมตรนะคะ จากหอพักทั้งหมด ก็คือ n ใหญ่เท่ากับ สิบ ค่ะ และหอพักที่มีพื้นที่มากกว่า เจ็ด ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด สี่ หอค่ะ ซึ่งก็คือ a เท่ากับ สี่ ค่ะ และ n เล็กเท่ากับ สี่ ค่ะ จากการคำนวณโปรแกรมแล้วนะคะ p จะได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ และ y bar จะได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ และต่อไปจะเป็นการหาค่าความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ v hat p จากการคำนวณโปรแกรมแล้วจะได้เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการคำนวณข้อมูลด้วยโปรแกรม R นะคะ หนึ่ง นะคะจะหาค่าประมาณพื้นที่เฉลี่ยต่อหอพัก และหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณค่ะ โดย y นะคะ จะเก็บข้อมูลของพื้นที่เข้าไปนะคะ เป็น หก เจ็ด ห้า สิบ ค่ะ n ใหญ่เท่ากับ สิบ n เล็กเท่ากับ สี่ ตัวแปรที่ใช้นะคะ y dot bar นะคะ หาค่าเฉลี่ย mean y นะคะ จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาเป็น เจ็ด นะคะ และต่อไปจะหาตัวแปร sy ยกกำลังสองจากสูตรนะคะ var คูณ y ค่ะ ค่าที่ได้นะคะจะได้เท่ากับ สี่จุดหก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 เจ็ด นะคะ และสุดท้ายนะคะ หาค่าความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ จากตัวแปร v hat y bar นะคะ จะเท่ากับ n ใหญ่ลบ n เล็กส่วน n ใหญ่คูณด้วย sy ยกกำลังสองส่วน n นะคะ จากนั้นค่าที่ได้จากการรันโปรแกรม R นะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ สอง นะคะ หาค่าประมาณจำนวนนิสิตทั้งหมดหรือหายอดรวมนะคะ และหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ โดย y ของเราจะเป็น y ของจำนวนนิสิตนะคะ เท่ากับ ยี่สิบสอง ยี่สิบ สามสิบสอง สามสิบ ค่ะ ส่วน n ใหญ่เท่ากับ สิบ n เล็กเท่ากับ สี่ นะคะ ตัวแปรที่ใช้นะคะ y dot bar นะคะ หาค่าเฉลี่ย mean y จะได้เท่ากับ ยี่สิบหก ค่ะ และจากสูตรนะคะ tau dot hat dot y นะคะ สูตรที่ใช้คือ n ใหญ่คูณ y dot bar นะคะ ค่าที่ได้ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบ ค่ะ ต่อไปหาความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ ตัวแปรนะคะที่ใช้คือ sy ยกกำลังสองเท่ากับ y นะคะ ค่าที่ได้ออกมาจะเท่ากับ สามสิบสี่จุดหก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 เจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหา v dot hat dot y dot bar นะคะ จากสูตร n ใหญ่ลบ n เล็กส่วน n ใหญ่คูณด้วย sy ยกกำลังสองส่วน n ค่ะ ค่าที่ได้จะเท่ากับ ห้าจุดสอง ค่ะ และสุดท้ายนะคะ หาความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ สูตรนะคะ v dot hat dot tau dot hat dot y นะคะ เท่ากับ n ใหญ่ยกกำลังสองคูณ v dot hat dot y dot bar นะคะ ค่าที่ได้นะคะ ความแปรปรวนคือ ห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สาม นะคะ หาค่าประมาณสัดส่วนของหอพักที่มีพื้นที่มากกว่า เจ็ด ตารางเมตรนะคะ และหาค่าประมาณความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ โดยที่ a จะเท่ากับ สี่ นะคะ n เท่ากับ สี่ p เท่ากับ a ส่วน n นะคะ จากคำนวณสัดส่วนนะคะ จะได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ต่อไปหา y dot bar นะคะ เท่ากับ p y bar ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ และหาค่าความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ ตัวแปรที่ใช้นะคะ v hat p เท่ากับ n ใหญ่ลบ n เล็กส่วน n ใหญ่คูณด้วย p คูณด้วย หนึ่ง ลบ p ส่วน n ลบหนึ่งนะคะ จากหาการหาค่าความแปรปรวนของตัวประมาณนะคะ ที่รันด้วยโปรแกรม R นะคะ จะได้ความแปรปรวนเท่ากับ ศูนย์ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ดิฉันปัทวันศรีแก้ว
และดิฉันนางสาวอภิชญา ยืนกระโทกค่ะ
สำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ